คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศการแข่งขันของคู่บิ๊กแมตช์นะคะในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2565 ค่ะ ซึ่งเป็นสัปดาห์แรกที่ทำการแข่งขันด้วยนะคะ โดยเป็นการพบกันระหว่างนครราชสีมาคิวมินซีบีซีพบกับสุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทครองแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่า 2 ทีมนี้ค่ะขนผู้เล่นอดีตทีมชาติรวมถึงทีมชาติชุดปัจจุบันนะคะ ลงทำการแข่งขันกันอย่างสนุกทีเดียวค่ะ บรรยากาศการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกัน นอกจากนี้นะคะ เรายังมีไฮไลท์การแข่งขันประจำสัปดาห์ที่ 1 มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ไฮไลท์คู่แรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพรายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2566 ที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครสัปดาห์ที่ 1 นะคะ ที่เห็นอยู่ค่ะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ประเภททีมหญิง โลมาสีชมพูสุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทคดีกรีรองแชมป์เก่านะคะนำโดยคนนี้ค่ะซุปเปอร์สตาร์อย่างปลื้มจิตถินขาวบอลเร็วตัวเก่านะคะแล้วก็สริยาพรมล่าและวัชริยานนวลแจ่มค่ะ พบกับนครราชสีมาหุยหว่างคิวมินซีวีซีนะคะที่มีออนอุมาสิทธิรักษ์อดีตหัวเสาทีมชาติค่ะรวมถึงสิริมามานกิจมือเซตทีมชาติไทยเกมนี้ค่ะต้องบอกว่าสุพรีมนะคะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสมกับดีกรีรองแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วค่ะตบเอาชนะโคราชไป 3 เซตรวดนะคะ สกอร์ 25-17 25-22 และ 25-17 ประเดิมชัยในนัดแรกของวอลเลย์บอลลีกค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีสำหรับทีมเราที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยเพราะว่าโคราชเองก็มีมือตบที่หนักมากๆแล้วก็เกมรับดีมากคือเราตีแบบไม่ใช่ว่าตุ้มเดียวแล้วหายคือมันมีการแบบแรลลี่กันเยอะก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีค่ะแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ค่ะยังไงก็ต้องแก้ไขต่อไป
พี่ออนบ้างโคราชเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับเกมของเราก็คือได้ทดสอบเกมว่าเราเล่นกันยังไงมีข้อผิดพลาดแค่ไหน ก็วันนี้เราผิดพลาดกันเยอะเกมรุกเราไม่เด็ดขาดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเอาข้อผิดพลาดตรงเนี้ยไปแก้ไขเพื่อในเกมต่อไปด้วยค่ะใช่ค่ะ
ฝากเชียร์สนามหน้าหน่อยค่ะ
ค่ะก็แมตช์หน้านะคะ ก็ฝากมาเชียร์กันที่สนามเยอะๆนะคะ
พี่หน่องเลยค่ะ
สำหรับใครที่มาเชียร์ที่สนามไม่ได้ก็เปิด True ID ค่ะเชียร์ทุกแมตช์ค่ะ
พี่หน่องขอนิดเดียวฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะให้นักทีมชาติลงไม่จำกัดในมุมมองของอดีตนักกีฬาทีมชาติมองว่ามันเป็นข้อดียังไงบ้างอะ
ก็ดีค่ะก็ ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกสีสันหนึ่งนะคะเพราะว่าแต่ก่อนก็จะจำกัดว่า2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดทีมไหนที่ทุ่มที่อยากจะแบบ สร้างผลงานก็ต้องแบบมีการทุ่มซื้อตัวนักกีฬาทีมชาติมาเล่นอะไรเงี้ยก็ดีค่ะก็เป็นผลดีกับตัวนักกีฬาหน่องมองว่างั้นนะ
ก็ออนคิดว่าเช่นเดียวกับพี่หน่องนะคะมันเป็นผลดีกับนักกีฬาด้วยค่ะเพราะว่าออนคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าทีมสโมสรไหนเขาทุ่มซื้อตัวนักกีฬาไปก็สมมติว่าถ้ามีทีมชาติเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันตัวเองเพื่อที่จะ active ตัวเองเพื่อที่จะได้ลงแข่งขันด้วยออนคิดว่าเป็นผลดีของนักกีฬาด้วยค่ะ
อันนี้มันจะทำให้วงการธุรกิจของวอลเลย์มันเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเงินก็ต้องมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ใช่สปอนเซอร์ก็ต้องเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่สปอนเซอร์ก็ต้องมากขึ้นใช่ค่ะ ก็เรียกหาสปอนเซอร์ของแต่ละสโมสรนะคะมาช่วยวอลเลย์บอลด้วยนะคะนักกีฬาจะได้ ปังๆ
มาต่อกันที่ผลงานของแชมป์เก่าอย่าง Diamond Food Fire Chef Air Force นะคะขนสตาร์ลูกยางไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นศศิภาพรจันทวิสูตรหัวเสาทีมชาติไทยณัฐนิชาใจแสนมือเซตดาวรุ่งนะคะพร้อมกับเปิดตัวนักตบหน้าใหม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นวิภาวีสีทองทิชาพรบุญเลิศนะคะเกมนี้ค่ะก็ประเดิมสนามได้อย่างสวยงามและยอดเยี่ยมสมราคาแชมป์เก่าค่ะชนะแซลมิง RSUVC ไป 3 เซตรวดค่ะ สกอร์ 25-21 25-13 และ 25-16 ค่ะ มาดูไฮไลท์ของประเภททีมชายกันบ้างค่ะ Diamond Food Fire Chef Air Force นะคะ แชมป์เก่าค่ะ ก็ยังใช้ผู้เล่นประสบการณ์ที่สูงกว่านะคะ เกมนี้เอาชนะยากุโซราชมงคลธัญบุรี สมุทรปราการ VC ไป 3-1 เซตสกอร์ 25-18 25-17 23-25 และ 25-17 นะคะ ก็ถือเป็นการเก็บชัยในนัดแรกได้ตามความคาดหมายค่ะ มาดูผลการแข่งขันในประเภทคู่อื่นๆที่น่าสนใจประจำสัปดาห์กันบ้างนะคะ ในประเภททีมหญิงค่ะ นครนนท์แพ้ขอนแก่นสตาร์วีซี 2-3 เซต 25-22 16-25 22-25 25-18 และ 7-15 ค่ะต่อด้วยแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC เอาชนะสวนกุหลาบนนท์ VC ไป 3-1 เซต 25-13 25-20 23-25 และ 25-19 ค่ะ ประเภททีมชายนะคะ พิษณุโลก VC ชนะเกษตรศาสตร์ VC 3 เซตรวดค่ะ 26-24 25-18 25-20 ค่ะ ปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาชนะเกาะกูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัสเดอะแมนไทยแลนด์ 3-1 เซต 25-18 20-25 25-20 และ 25-19 ปิดท้ายที่นครราชสีมาหุ้ยหวังคิวมินซี VC ชนะสโมสรพยัคฆ์เซนเซ 3 เซตรวด 25-15 25-14 และ 25-19 ค่ะ สรุปอันดับประเภททีมหญิงค่ะ อันดับ 1 แชมป์เก่า Diamond Food Fire Chef Air Force นะคะ ชนะแบบไม่เสียเซตเลยค่ะ เท่ากับสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค อันดับ 3 ค่ะ แก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC ค่ะ ส่วนประเภททีมชายอันดับ 1 นครราชสีมาคิวมินซี VC นะคะ ตามมาด้วยอันดับ 2 พิษณุโลก VC ส่วนแชมป์เก่า Diamond Food Fire Chef Air Force รั้งอันดับ 3 ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ต้องบอกว่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนโควต้าผู้เล่นทีมชาตินะคะ ในสังกัดของสโมสรแต่ละสโมสร ซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทุกสโมสรค่ะ สามารถมีนักกีฬาทีมชาติไม่จำกัดจำนวนนะคะ มีเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ และสามารถส่งลงสนามพร้อมกันได้ไม่จำกัดจำนวนคนด้วยนะคะมาฟังแฟนกีฬาวอลเลย์บอลค่ะที่เดินทางเข้ามาเชียร์แบบติดขอบสนามค่ะว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะคะ รวมถึงบรรยากาศของสนามแข่งขันสัปดาห์แรกเนี่ยจะคึกคักแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬากันค่ะ
อันนี้คือเป็นการมาครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะที่มาดูวอลเลย์บอลในสนามจริงๆอะค่ะคือตอนทางเดินเข้ามาได้ยินเสียงกลองอะไรอย่างงี้มันมีความรู้สึกว่าปกติดูแต่หน้าจอพอมาได้ดูจริงๆแล้วมันแบบ มันตื่นเต้นอะค่ะตื่นเต้นตั้งแต่ทางขึ้นมา
ค่ะบรรยากาศคึกคักไหมคะสำหรับสนามแรก
ใช่ค่ะ คึกคักมากเลยค่ะ
ค่ะเชียร์ใครคะ
คือตอนแรกกะมาเชียร์สุพรีมค่ะแต่ว่า พอมองมองอีกทีเชียร์ทั้งคู่ค่ะแต่เลือกเชียร์เป็นตัวบุคคลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะส่วนน้องอะคะ
เช่นกันค่ะ ก็ชอบแบบว่าพี่ออน พี่หน่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่แบบเป็นตำนาน แล้วก็มีแบบ skill การเล่นที่ดี
ค่ะ
อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดูครั้งแรกเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการมาดูที่สนามครั้งแรกเลยค่ะ ปกติก็ดูแต่ผ่านทางหน้าจอ
ค่ะเห็นพี่ๆตัวเป็นๆแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากค่ะที่ได้เจอแบบตัวจริงค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะ ฤดูกาลนี้เขามีการเปลี่ยนรูปแบบก็คือว่านักกีฬาทีมชาติเนี่ยสามารถลงสนามได้ไม่จำกัดจำนวนคือสมมติในสนาม 5-6 คนก็ลงได้หมดเลยมองว่าตรงนี้เป็นข้อดีหรือข้อเสียยังไง
สำหรับหนูสำหรับตัวหนูเองหนูว่ามองเป็นข้อดีเพราะว่ามันสามารถทำให้หนูเข้าถึงตัวนักกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบได้ง่ายขึ้นน่ะค่ะอย่างมาสนามในวันเนี้ยค่ะก็ได้เห็นพี่ๆหลายคนที่ตัวเองชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องคะ
ส่วนตัวหนู หนูก็คิดว่ามีทั้งแบบว่าข้อดีทั้งข้อเสียเลยค่ะ เพราะว่าข้อดีก็คือแบบว่า ในบางสโมสรอาจจะมีทีมชาติน้อย ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาไปในตัวไปเลยด้วย ส่วนข้อเสียหนูก็คิดว่า ก็คือความได้เปรียบนั่นเองค่ะ
ค่ะอ่ะฝากแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลร่วมเชียร์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้หน่อย
ค่ะ ก็ เชิญชวนทุกคนค่ะร่วมกันดูวอลเลย์บอลแล้วก็สนับสนุน วอลเลย์บอลต่อไปค่ะ
น้องด้วย
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์ในสนามคือเชียร์ในสนามมันที่สุดจริงๆค่ะมันตื่นเต้นกว่ามากๆ
ค่ะติดตามเชียร์วอลเลย์บอลนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีละ
มาสัก 2-3 ปีแล้วค่ะ
อ่ะน้องอ่ะ
อะไรนะคะ
ติดตามเชียร์นานหรือยัง
นานแล้วค่ะนาน
กี่ปีละ
ก็ปีกว่าประมาณ
ค่ะ
ปีกว่า
วันนี้บรรยากาศแรกของการแข่งขันสัปดาห์แรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดูสนุกมากค่ะ
คนเยอะมากแล้วก็คึกคืนมากๆเลยค่ะ
ค่ะทีนี้เราตามเชียร์ใครเป็นพิเศษ
เชียร์พี่หน่องกับพี่ออนค่ะ
พี่ออนกับพี่ปูค่ะ
ค่ะ ทีนี้สัปดาห์นี้ ฤดูกาลนี้นะมันจะมีการปรับระเบียบใหม่คือทีมชาติลงแข่งขันได้ไม่จำกัดจำนวนมองว่าดีไม่ดียังไง
รู้สึกว่าดีนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้ใครได้เล่นเยอะๆค่ะ
ก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะก็แบบก็จะน่าจะสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบแข่งขันกันโอเค
ฝากถึงแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลหน่อยติดตามเชียร์ตลอดฤดูกาลการแข่งขันไทยแลนด์ลีกหน่อยแล้ว
ก็อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะสำหรับไทยแลนด์ลีกปีนี้ค่ะ
คิดว่าใครได้แชมป์
<laughs> โอ้ยยากมากเลยแต่เชียร์ให้สุพรีมได้แชมป์ค่ะ
ฮะ
สุพรีมค่ะ
สุพรีมเหมือนกันค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะดิ้งกล้องหน่อยเร็ว
จริงๆสุพรีมเราต่อสู้เรื่องนี้มานานหลายปีแล้วนะครับเพราะว่าเราติดปัญหาเรื่องของโควต้าทีมชาติที่มีซึ่งการเปิดโอเพ่นเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับทีมชาติที่มีนะครับเขาก็ไม่ต้องออกไปแข่งไกลบ้านสองก็คือน้องๆที่จะขึ้นมาเป็นทีมชาติรุ่นใหม่เขาก็ไม่ต้องมานั่งเป็นกังวลว่าเขาจะต้องมาติดโควต้ากับการแข่งขันในลีกอีกหรือไม่นะครับเราเปิดโอเพ่นแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นการพัฒนาที่ดีสำหรับวงการครับ
จากความสนุกตื่นเต้นในลีกในประเทศของเรานะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันที่ 4 นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะคะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล 2022-2023 นะคะ ซึ่งก็เป็นเกมในสัปดาห์ที่ 4 ค่ะ แข่งขันกันระหว่างวันที่ 19-20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ มาดูคู่แรกกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นศึก 2 บอลเร็วทีมชาติไทยค่ะ ระหว่าง Toyota Auto Body Quincy นะคะ ที่มีเตยหัตถยาบำรุงสุข ลงสนามค่ะ พบกับ JT Marvelous รองแชมป์เก่าค่ะ ทีมของทัดดาวนึกแจ้ง โดยผลงานของเกมที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ทาง Toyota เนี่ยเขาเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3-2 เซต ส่วนเกมที่ 2 ค่ะ JT เนี่ยกลับเป็นฝั่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกว่านะคะ เอาชนะไปได้ 3 เซตรวดค่ะ โดยคาสตาโรนะคะบีหลังสหรัฐอเมริกาของ JT ทำแต้มสูงสุดไปได้ถึง 23 คะแนน ขณะที่ทัดดาวค่ะทำแต้มไป 6 คะแนน และหัตถยาทำไปได้ 8 คะแนนค่ะ ส่วนทีมโอกายาม่าซีเกิลค่ะที่มีธนัชชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทยนะคะ เปิดบ้านพบกับ PFU Blue Cat เกมแรกเนี่ยทางโอกายาม่าเนี่ยเอาชนะไป 3 เซตรวดนะคะ ส่วนเกมที่ 2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย PFU ยังแซงกลับมาเอาชนะไปได้ 3-2 เซตค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะธนัชชาก็ทำแต้มไปได้ 10 คะแนนด้วยกันค่ะ ขณะที่คุโรเบะอควาเฟรีสของพิมพิชยากกลำบีหลังทีมชาติไทยค่ะ เปิดบ้านพบกับฮิซามิสึสปริงแชมป์เก่า เกมแรกนะคะคุโรเบะแพ้ไป 1-3 เซตค่ะ ส่วนเกมที่ 2 นะคะ เป็นฝ่ายพ่ายไปอีกเช่นกัน 3 เซตรวดค่ะ เกมนี้พิมพิชยาก็ทำแต้มไปได้ 19 คะแนนสูงสุดให้กับทีมด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นตารางคะแนนของศึกเจลีกในประเทศญี่ปุ่นล่าสุดนะคะ เมื่อจบการแข่งขันไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก แล้วก็ผลงานของสี่สาวไทยในเจลีกประเทศญี่ปุ่นกันต่อนะคะ ว่าผลงานของพวกเธอจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาฝากให้ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ